ก๋วยเตี๋ยวแคะสี่พระยา
ทำไมถึงอยากกิน
พี่โค้ดบอกว่าอร่อย แต่ว่าถ้าไม่อร่อยเราทำไง
ยังไม่กินไข่เลย
คุณแม่ ร้านเขาทำบะหมี่เอยทำลูกชิ้นเอยทำนั่นนี่นี่แม่บอกว่ายังไม่ได้กินไข่ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเกษียณสำราญวันนี้นะคะ พามาเยือนถิ่นเก่าของแม่ชี
สมัยเด็กๆ
สมัยเด็กๆอย่าว่าเด็กๆเลยสาวๆก็ยังอยู่แถวนี้เหอะ
สมัยสาวๆ
ตอนนี้อยู่บริเวณถนนสี่พระยานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกัน เขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะก๋วยเตี๋ยวแคะสี่พระยา
ทำไมถึงอยากกินนะ
พี่โค้ดบอกว่าอร่อยจริงใช่ไหมพี่คือจริงๆแล้วว่าเราอะค้นหาก๋วยเตี๋ยวแคะจะกินกันจะมาถ่ายกันแล้วพอดีเสนอร้านนั้นร้านนี้ไปอะไรเงี้ยร้านเนี้ยพี่โค้ดอะบอกว่าอร่อย
เพราะว่า
แต่ว่าถ้าไม่อร่อยเราทำไง
ก็บอกว่า
ก็บอกว่าอร่อย
เพราะว่าอะไรจะหากินก๋วยเตี๋ยวแคะเพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนจีนแคะ
อ่า ป้าเป็นคนจีนแคะส่วนแม่เป็นคนจีนสโนไวท์ก็เลยก็มาแต่งงานกันไงเข้าใจปะคนจีนแคะกับคนจีนสโนไวท์มาแต่งงานกันอย่างนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่านะคะ
แล้วเรา
Hi hello เจ้าของร้านอยู่ไหนอะ สวัสดีค่ะ คุณพี่อะไรเอ่ย
ผมแมนครับผม
พี่แมนใช่ไหมคะร้านก๋วยเตี๋ยวแคะร้านของคุณพี่เปิดมากี่ปีกี่นานแล้ว
ครับผมครับ เท่าที่สืบประวัติได้อะครับก็ประมาณสงครามโลกก่อนประมาณสงครามโลกก็ประมาณเกือบ80
เดี๋ยว โห
ปีได้แล้วครับ
ไอยอันนี้พูดจริงไหม
จริงครับผม
แล้วเท่าที่สืบประวัติได้
ก็คือตั้งแต่บรรพบุรุษนะฮะ
อ๋อ
บรรพบุรุษก็ผมเป็นรุ่นที่สี่แล้วตั้งแต่รุ่นทวด
ค่ะ อุ้ยและอย่างพวกวัตถุดิบของที่ร้านอะไรเงี้ยค่ะ ลูกชิ้นเอยบะหมี่เอยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำเองหมดเลยไหม
ลูกชิ้นทำเองทุกอย่างครับทำเองทุกอย่างครับส่วนไอ้บะหมี่ก็ซื้อเจ้าดั้งเดิมนั่นแหละก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นแรกเลยที่สืบประวัติมาอีกนะฮะเขาจะใช้แต่เส้นหมี่อย่างเดียว
โอ้เหรออืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ มีแต่เส้นหมี่อย่างเดียว
เพราะมารุ่นแม่รุ่นที่3แล้วเขาก็จะพัฒนามาเป็นมีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ครับแล้วแต่
ค่ะ เอกลักษณ์ของลูกชิ้นแคะมันเป็นลูกชิ้นยังไงบ้าง
ลูกชิ้นแท้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูที่ผสมกับเนื้อปลาครับเอามาตีผสมกัน
อ่าฮะ จ้ะ
ครับผมมันก็จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของลูกชิ้นแคะแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นลูกชิ้นที่ยัดไส้เต้าหู้
อ๋อ หนูเห็นมันจะมีลูกชิ้นครึ่งหนึ่งเต้าหู้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งลูกชิ้นครึ่งหนึ่งเต้าหู้ครึ่งหนึ่งอะขนมจีบด้วย
ครับผมมีขนมจีบคือขนมจีบที่ร้านทำเองเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นสูตรที่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือว่าจะเป็นหมูผสมกับมันแก้ว
ขนมจีบก็เห็นบอกว่าอร่อย อ่าอ่า ค่ะ อ๋อมันแก้วอืม
เวลากินไปจะละลายในปากที่สำคัญของขนมจีบก็คือว่าจะมีจิ๊กโฉ่วสูตรพิเศษของที่ร้านด้วย
อืมจิ๊กโฉ่วก็ทำเองด้วย
ผสมเองครับก็เอาซอสนู้นซอสนี่มาผสมกันเป็นสูตรที่ร้านครับผม
โอเคได้วันหนึ่งพี่นอนประมาณ2-3 ชั่วโมงแหละไม่เกินนะคะ
<laughs>
ที่ร้านมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งพิเศษเลยบะหมี่แปดเซียนเหยียบเมคา
ผมเป็นคนคิดละ
อ๋อฮะ
เพราะผมก็อยากจะทานอะไรเยอะๆ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าบะหมี่แห้งแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเยอะๆก็ใส่ลูกชิ้นทุกอย่างที่ร้านนะครับผม
อ่า ค่ะ อ๋อโอเค
มีอยู่5อย่างแล้ว
ฮะ
แล้วก็เพิ่มขนมจีบลงไปที่ร้าน
อ๋อ
<coughs> แล้วก็ใส่ไข่ดาวใส่เกี๊ยวกรอบลงไปแต่แล้วเราจะทานเองนั่นแหละแต่เราก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงไลน์ให้เพื่อนดู
ค่ะ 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 อ๋อ
เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยน่าทานดีน่ากินดีทำขายเลยแล้วก็บอกเอ้ยเราไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรดีเพื่อนเพื่อนก็บอกใส่ของ8อย่างก็8เซียนเหยียบเมคาไปเลยว่าเออดีดีดี
ฮะ จ้ะ นี่แน่อ๋อ
เลยใช้ชื่อนี้มาตลอด
ก็เลยขายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวขอลองหน่อยแปดเซียนเหยียบเมคา
ครับผม
หนูอยากกินเส้นเล็กน้ำอีกชามหนึ่งคุณเอาอะไรคะ
ครับ
ก็ตามนี้ก่อนแล้วกัน
ยาสีฟันที่คุณใช้มีสูตรเกลือหรือเปล่าคะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ เอาอะไรนะ
เอาตามนี้ก่อนค่ะ
เอาตามนี้ก่อนละกันโอเค มาแล้วจ้าแปดเซียนเหยียบเมคาอุ้ยชามเบลเลอร์เลยนะ
อืม
กิน2คนไม่หมด 3 ถึง 4 คนน่าจะพอดีเนี่ยใส่มาขนมจีบนี่ขนมจีบนี่เป็นลูกๆใส่มาแบบนี้แล้วก็มีอันนี้ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดแล้วก็อันนี้นี่ที่เขาบอกลูกชิ้นเต้าหู้ หมูกับเต้าหู้นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ว่าเป็นลูกชิ้นแคะในระหว่างที่ดิฉันกำลังแนะนำว่ามีอะไรบ้างแม่ก็คือเอาไข่ดาวไปแล้ว1ฟองแต่เขามีใส่ไข่ดาวด้วยนะจะกินบะหมี่เนี่ยก็ต้องใส่กับจิ๊กโฉแต่อุ้ยแต่จิ๊กโฉเขาเหมือนใส่น้ำมันงามาใส่น้ำมันอะไรมาป้าคุ้นๆเหมือนแบบและนี่ก็มีขนมจีบแยกด้วยอ่ะ เยอะมากมาเร็วจัดการนี่จะเอาลูกชิ้นขอกินชิมลูกชิ้นทอดก่อนอยากกินลูกชิ้นทอด
เริ่มจากอันไหน เอาเธอเอาไข่ไปไหม เนี่ยกินเส้น
ลูกชิ้นทอดเขาว่าไม่เหมือนลูกชิ้นที่เคยกินมาเลยอ่ะมันเหมือนเป็นเนื้อหมูทอดอ่ะหมูก้อนทอดอ่ะเธอ
ก็ใช่ไงก็ลูกชิ้นเขาทำจากหมูเป็นลูกชิ้นหม
เพราะเขาบอกเป็นลูกชิ้นหมูอ่ะมาที่บะหมี่กันบ้าง
ู
บะหมี่โอ้ จริงๆอ่ะมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะมันมีแบบเป็นเจ้ายุทธจักรนะ900 บาทอ่ะเป็นชามใหญ่ขนาดเนี้ยชามใหญ่ขนาดว่าตั้งไว้ตรงสี่พระยานู้นน่ะตรงไอจุฬาสามย่านอะไรถึงตรงนั้นเลยคนได้กินน่ะใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เกินไป
900อ่ะเธอแต่นี่เป็นแบบจัมโบ้เป็นแบบจัมโบ้ บะหมี่ของเขาลวกมาเหมือนแบบ พอให้ได้เคี้ยวอ่ะ ไม่เละเกินไปไม่แข็งเกินไปแล้วจิ๊กโฉเขาอ่ะไม่ได้เป็นจิ๊กโฉเฉยๆเหมือนเขาปรุงมาจริงๆมันจะออกหวานนิดนึงอ่ะแล้วมันจะมีความข้นนิดนึงอ่ะมันใส่เข้าไปเหมือนเป็นซอสอ่ะเหมือนเป็นซอสอร่อยตัวนี้บ้างเอกลักษณ์ของพวกก๋วยเตี๋ยวแคะอ่ะก็จะคือเป็นเต้าหู้แล้วก็จะเป็นแบบเอาลูกชิ้นหน้าโปะด้านบนมันไม่ได้เป็นเชิงลูกชิ้นหรอกแต่มันเหมือนแปะเอาไว้อ่ะ
ลูกชิ้นเต้าหู้เนี่ยลูกชิ้นเต้าหู้ทอด ลูกชิ้นเต้าหู้ทอด
เต้าหู้หอมหอมเหมือนเต้าหู้เลยอ่ะเธอมันหอมอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะเป็นเต้าหู้ทอดผ่าครึ่งแล้วก็ยัดไส้ลูกชิ้นไว้ข้างในแบบนี้อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของลูกชิ้นแคะเหมือนกัน อันนี้ก็อร่อยเป็น feel กินเต้าหู้ทอดบวกกับเนื้อลูกชิ้นเข้าไปนิดนึงแล้วก็อันนี้ลูกชิ้นเขา เคยกินก๋วยเตี๋ยวแคะปะเขาว่าไม่เหมือนที่อื่นเลย ไม่เหมือนที่อื่น ไม่มีอะไรเหมือนเพื่อนเลยพูดดีๆพูดตรงๆไม่มีอะไรเหมือนเพื่อนเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเขาอะเป็นของแท้ยังไงก็ไม่รู้อะเพราะเขาทำมา80 ปีอะเธอ
อะไร
คนจีนแน่นอน ตัวน้ำซุปเขาอะมันจะมีความแบบมันจะมีความกลมกล่อมมันจะมีความอร่อยอยู่ในตัวโดยที่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เข้มข้นจนเกินไปอะกินเข้าไปแล้วคนจีนเขาเรียกว่าอันนี้เชงเชงขนมจีบดีกว่าคุณแม่อุ้ยลูกเบลเลอร์นะเขาใส่มากับกระเทียมเจียวนะแล้วก็เพิ่มนี้หน่อยจิ๊กโฉ่วเขาสูตรพิเศษ
ในนี้ก็มีขนมจีบนะ
สูตรลับสูตรเฉพาะกระเทียมเจียวเขาไม่ได้มาแค่เป็นผงผงกระเทียมนะเขาใส่เป็นน้ำมันกระเทียมมาด้วยนะ เขาบอกว่าเขาใส่มันแก้วอะไม่ได้กรอบนะมันมีความนุ่มนิ่ม
เอ้ย
อร่อยขนมจีบก็อร่อยอย่างที่บอกจิ๊กโฉ่วเขาไม่ได้เป็นจิ๊กโฉ่วแบบเปรี้ยว
อืม
มันเป็นจิ๊กโฉ่วแบบค่อนข้างหวานหน่อยอะแบบว่าผสมให้มันหวานแล้วว่ารสชาติอะ
ผสมซีอิ๊วอะไรยังไม่กินไข่เลย
แม่ร้านเขาทำบะหมี่เอยทำลูกชิ้นเอยทำนั่นนี่นี่แม่บอกว่ายังไม่ได้กินไข่นะ เราบะหมี่ลงก่อน ตัวเส้นบะหมี่เขาลงไปสมมติว่าแล้วเราก็ตัดเฉพาะตรงไข่แดงจ้วงๆลงไปอย่างนี้แล้วก็คลุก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 ขาดไม่ได้อร่อยด้วยเจ๊กโช ความไข่แดงมันทำให้แบบว่าเหมือนแบบ texture มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้เกี๊ยวทอดเกี๊ยวกรอบ เอามาเพิ่มความกรุบกรอบให้กับบะหมี่ชามนี้กินไม่หมดนะ2คนน่ะก็มากันเยอะๆมากันประมาณ 7-8 คนน่ะแล้วสั่งชามเดียวพอ อุ้ยเกินไปเนาะ มันดีนะตามมากินได้ถ้าเกิดว่าจะมานะคะถนนสี่พระยานะคะอยู่บริเวณนี้เนาะตรงข้ามมันจะเป็นซอยเข้าไปที่วัดมหาพุทธารามเข้าไปจอดรถข้างในได้แล้วก็เดินออกมาแล้วก็มาที่ร้านร้านอยู่ตรงข้ามปากซอยพอดีเลยก๋วยเตี๋ยวแคะสี่พระยา ไม่เห็นเคยกินเลยเกิดมาแถวนี้ตั้ง 20-30 ปี
เออตั้งแต่สาวๆเด็กเด็กถึงสาวนะเดินเดินเดินผ่านเนี้ยมาเคยมาเรียนภาษาจีนด้วยนะ
ใช่ไหม หรอแถวนี้เหรอตอนมาเรียนสนใจแต่เรื่องการเรียนแหละไม่สนใจเรื่องการกินเท่าไหร่ตอนนั้น
ไม่ใช่ที่บ้านเปิดร้านเองไงอาม่า
ก็เลยว่าไม่กินของคนอื่นเลย
เออกินของตัวเอง
ชอบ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 นะคะอ่ะครั้งหน้านะคะเกษียณสำราญแม่ชิโกจินะคะจะพาไปกินอะไรหรือพาไปไหนนะคะต้องรอติดตามนะคะวันนี้ขออนุญาตไปจัดการบะหมี่แปดเซียนเหยียบเมคานี้ให้หมดก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย